แอฟสงกรานต์เจอกันหลังหย่าค่ะ เจอกันเพราะหน้าที่ความรักไม่เป็นดังฝัน นางเอกหน้าหวานแอฟและสงกรานต์หลังจากที่แยกทางกันไปค่ะ ฝ่ายชายก็มีรักใหม่แต่ทั้งคู่ก็ยังคงทำหน้าที่ความเป็นพ่อเป็นแม่อย่างดี หากย้อนกลับไปคงจะทราบดีว่าความรักครั้งนี้ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ฝ่ายชายเคยเข้าวงการมาด้วยการเป็นนายแบบ แต่ตอนนั้นเป็นช่วงที่คิดสนุก ติดเพื่อนเอาแต่เที่ยวเตร่ทำให้คุณพ่อเอง ต้องส่งไปเรียนที่นิวซีแลนด์ค่ะ หลังจากนั้นก็กลับมาดูแลโบนันซ่า แต่อย่างนั้นแล้วก็มีข่าวกับดาราสาวในวงการบ่อยครั้ง แต่ละคนก็เรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆ หลังจากที่เขาเองขึ้นชื่อในเรื่องนี้ หลังจากนั้นก็ออกมาอัปเดตพร้อมบอกวิวากันกับสาวแอฟทักษรค่ะ ความรักครั้งนี้นั้นนะคะ ก็มีพยานรักนั่นก็คือน้องปีใหม่นั่นเอง แต่หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยากันไปแล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะกับล่าสุดนี้ด้วยความทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ อย่างครั้งที่ฝ่ายหญิงได้โพสต์ภาพบุตรสาว ขณะกำลังไปร่วมงานโรงเรียนก็มีตาดีค่ะ สังเกตเห็นคุณพ่อของน้องปีใหม่ไปนั่งร่วมเฟรมข้างๆด้วย ทำเอาหลายๆคนก็ลุ้นว่าอยากจะให้กลับมาเป็นครอบครัว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้อัปเดตให้กับทุกท่านได้ติดตามกันค่ะ